มื้อนี้เลาะ
แนะนำ
ป่าอีกพี่น้อง กลับเมื่อเฮือนวันนี้กินผักย่างได้สองถุง แต่ว่าหิวถุงหนึ่ง มาแต่ไฮ่แต่สวนแต่ป่าแต่ดงคือเก่า <laughs>
เอากะสิเป็นหยังกะทายละกะตัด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 ไปใส่นะเออ
เมื่อนี้เห็นมาแต่ไฮ่แต่สวนแล้วก็แวะกินหมากย่างขึ้นเอาหมากย่างเมื่อบาทน้ำ เมื่อเมื่อฝากพวกอยู่บ้าน ปีนี้ดกดีปีนี้แต่ละปีผมมี นี่หมากยางดงบางดงก็ดับแล้วแหละ แต่ว่าดงบ้านข่อยยังมีอยู่ บ้านนอก บ้านข่อยบ้านนอก บ้านนอกที่ข่อยมักก็ก็เลยมาเกิดอยู่บ้านนอก <laughs> มื้อนี้ย่างเอามื้อนี้บัดตายไปได้บักย่างไปกินก็มีแห้งหน่อยหนึง ผู้ขึ้นบักย่างก็จังเบิดขา
จนลืมว่าเมื่อยยังวะ
ย่างเมื่ออีก
<laughs> จะคิดว่าเมื่อยเมื่อยได้บางอย่างเศร้าเมื่อย
บอกทีมงานได้กินบักย่างไว้เศร้าเมื่อยเลย ดีใจว่าได้กินดน จักปีแล้วว่าได้กินนี่หลายปีแต่เลยกำลังได้กินปีกายนี่สี่หาน้อยมาปีนี้อีก
กินหลาย
มันดับเบิดแหละ คุณแขนขา <laughs> ดำเบิดเลย แขนขา หน้าตาอีกเรื่องหน้าตาก็พอแล้วนะหน้าตากันแต่ละคน แต่ว่าพอเห็นหน้าตอนนี้ เอาเบิ่งเบิ่งหน้าเขาก็ได้
กกตัวนี้ค่ะ
ตอนนั้นขึ้นทุนท่านนะกบตัวนั้นสูง ไม้มันแนมเห็นมันอยากเลย
นี่นี่ก็มีนี่
ยังมีอยู่ว่ามีหลายกว่าปีนี่
ยังมีอันเดียวค่ะบ่ดก
เออมีหลายอยู่ หน่วยใหญ่ได้เนี่ยนี่ กินแสบเพาะหวานคือกัน
นี่หันน้อยน้อยนี่ค่ะบ่คือบ่คืออยู่นี่ทางทางนี้ก็น้อยใหญ่นี่ในแถวนี้
อืมตัวนี้น้อยน้อย ครับยังยังยังหลายอยู่ดอกแถวไห้ข่อยนี่แถวหน้าข่อยนี่ สิบ่ปั๊มมัน
แล้วก็สวยไหม
สิบ่ตัดมันให้มันได้กินไปเรื่อยๆ อย่างเดียว
โอ้ย
เจ้าของเจ้าของบางอย่างอย่างเขาหลักปั๊ม <laughs> เสียดายบางอย่างมันหวาน <laughs> เสียดายบางอย่างมันหวาน
จังหน่อยหมกมืดมันออกมันก็มาหา มันแห่งทามอยู่ตั้งแต่
มันหวานเลยเสียดายอย่างเขาหลักปั๊มบ่บอกเขาว่าบ่ลงเฟซ นี่แต่สิเอาโหบลงเฟซก็เห็นคือเก่าเนาะพี่น้อง <laughs> เอาโหบเอาโหบลงเฟซกับโหบตื้อบางอย่าง <laughs> วิดีโอบ่ลงก็สิเห็น <laughs> เอาภาพนิ่งนิ่งลงเห็นคือเก่า คือได้ทีมงาน ย่างต่อบัดนี้ย่างก่อนบัดนี้หยุดวิดีโอเพียงเท่านี้แหละขอบใจพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งจนจบ